ค่ะก็เดี๋ยว เมื่อเช้านะคะก็มีการทำบุญ ถวายเพลไปแล้วพระไปแล้วทำบุญให้คุณพ่อแล้วนะคะแล้วก็ ก่อนที่จะเข้าพระราชพิธีพระราชทานเพลิงก็ จะมี การอ่านประวัติผู้วายชนม์นะคะแล้วก็อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะจากทางวัง นะคะเพราะว่า คุณพ่อเป็นศิลปินแห่งชาติก็จะได้รับราชานุเคราะห์จากทาง ในวังนะคะ แล้วก็ จะมี
วง
วงดนตรีจากหลานๆนะคะมาเล่นให้
อา
3เพลงค่ะ นะคะแล้วก็ต่อจากนั้นก็ สมเด็จพระเทพนะคะจะเสด็จเวลาประมาณ 5:30 ใช่ค่ะมาพระราชทานเพลิง ค่ะ
อย่างเพลงที่หลานๆเตรียมมาเล่นค่ะมีเพลงอะไรบ้างมีความหมายสำคัญยังไงบ้าง
ก็มีความหมายค่ะเพราะว่าช่วยกันเลือกนะคะก็จะมีความหมาย อย่างเพลงแรกเลยก็เดี๋ยวน้องริววชิรวิทย์จะมาร้องให้ค่ะ ชื่อเพลงสวยงามเสมอเป็นเพลง ประกอบภาพยนตร์เรื่องหลานม่าค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เพลงที่2จะเป็นเพลงของพี่บอยโกสิยพงษ์ ช่วงเวลาดีๆ ค่ะแล้วก็เพลงที่3จะเป็นเพลง ทุกนาทีที่สวยงามของน้องนนทนนท์ใช่ค่ะก็จะเป็นเพลงที่มีความหมาย ที่เป็นความผูกพันระหว่าง
ดี
ให้เรานึกถึงคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ท่านไปในที่ที่
ๆภพภูมิที่ดี
สงบภพภูมิที่ดีใช่ค่ะ
หลังจากเนี้ยค่ะมี เรื่องเก็บอัฐิแล้วก็เรื่องอะไรต่างๆที่เราเตรียมไว้มีอะไรบ้างคะ ลอยอังคารที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ค่ะ ก็ วันที่27นะคะคือพรุ่งนี้เช้าจะมีมาเก็บอัฐิที่นี่นะคะเวลา 7 โมงเช้าแล้วก็จะเดินทางไปสัตหีบกันเลยไปลอยอังคารคุณพ่อที่สัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบใช่ค่ะ
อย่างเรื่องที่ก่อนหน้านี้บอกว่ามีความตั้งใจอยากสร้างพิพิธภัณฑ์ให้คุณอาอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ถึงไหนคืบหน้าถึงไหนแล้วหรือว่ามีแผนยังไงบ้างตอนนี้
อ๋อเดี๋ยวเรื่องพิพิธภัณฑ์อ่ะพี่กู๊ดพูด
ก็ตอนนี้เก็บรวบรวมของคุณพ่อมาหมดแล้วนะครับแล้วก็กำลังเตรียมจัดมุมสวยๆให้คุณพ่ออยู่ ใช่ครับเพราะว่ามันต้องรวบรวมเพราะว่าบางอย่างเป็นของเก่าค่อนข้างเยอะ นะครับก็คิดว่าอีกไม่นานครับก็ถ้าเสร็จแล้วก็จะแจ้งไปนะครับ
อืม
ครับผม
อย่างสถานที่อะค่ะเราเลือกได้หรือยังว่าจะจัดที่ไหนที่บ้านเลย
ที่บ้านครับ ใช่ครับ
ใช่
คนนอกสามารถเข้าไปร่วมชมได้ไหมคะ
เดี๋ยวอาจจะได้ครับได้แน่ๆแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะประกาศบอกทาง PR ไปนะครับ ครับผม
อย่างก๊อฟล่ะคะ
อืม
ณจนถึงณตอนเนี้ย ความระลึกนึกถึงคุณพ่อค่ะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็ยังนึกถึงตลอดครับ ก็บางที ก่อนนอนก็หรือเวลาทำเวลาพี่เป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ปฏิบัติธรรมทำบุญอะไรก็จะนึกถึงคุณพ่อตลอดอะไรเงี้ย ก็นึกถึงตลอดเวลาครับทำ ไปไหนมาไหนก็นึกถึงตลอด
มีฝันถึงหรือคุณพ่อมีแบบ มีมาหามีอะไรบ้างไหมคะ
มีมาหาไหม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะก็คือ วันที่7ก็เหมือนได้กลิ่นเขามาที่ห้อง มันเป็นกลิ่นตัวเป็นกลิ่นเขาเลยนะครับ แล้วก็ เหมือน feel คือพี่อาจจะแบบอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ อันนี้อาจจะแบบว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่ ที่บ้าน อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แต่ความรู้สึกตอนนี้เหมือนเขาจะไปแบบไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่าแล้วในตอนนี้นะครับ
อย่างแก้วล่ะคะ
ก็
ก่อน
สำหรับพี่เนี่ยคุณพ่อไม่ได้มาเลยค่ะไม่ได้มาเลย แต่ว่า แต่ความรู้สึกพี่อะมีความรู้สึกว่า อยากให้คุณพ่ออะ ไปสบายไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่อยากให้ เป็นห่วงใช่ ก็อยากให้เหมือนกับว่า สุดท้ายแล้วก็คือหน้าที่ของลูกๆหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่จากไปแล้วอะ ก็คือเราทำบุญให้ท่านสม่ำเสมอ เพื่อให้ท่านได้แบบ มีบุญตรงเนี้ยที่จะดันท่านขึ้นไปสู่สวรรค์นะคะไปสู่สัมปรายภพใช่ค่ะ
มีโปรเจกต์อะไรที่จะทำอีกไหมคะ ให้คุณพ่ออะไรเงี้ยอาจจะเป็นโปรเจกต์พิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะผลงานที่ผ่านมาก็เยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็โปรเจกต์พิเศษมีไหมพี่กู๊ด
โปรเจกต์ของคุณพ่อมีแต่ใหญ่ๆนั่นเลยครับเพราะว่า ต้อง มี budget สูงมากเหมือนกันที่ทำโปรเจกต์คุณพ่อได้ แต่ว่า ก็ทราบมาว่ามีโปรเจกต์อะไรบ้าง นะครับก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาส ก็จะสานฝันคุณพ่อต่อแน่นอนครับ ครับผม
ฝากถึงแฟนๆละครคุณพ่อหน่อยค่ะ ที่ทุกคนก็ยังแบบระลึกถึงคุณอาอยู่อะไรแบบนี้
ก็ อยากขอบคุณแฟนคลับคุณพ่อที่แบบว่าติดตามคุณพ่อมาตั้งแต่ ผมบางคนอาจจะแบบตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงอายุมากเนาะบางทีก็อย่างบางทีพี่ไลฟ์ TikTok อะไรเงี้ยก็จะมาคอมเมนต์นะขอแสดงความเสียใจด้วยคิดถึงคุณพ่อมากอะไรเงี้ย นะครับก็อยากขอบคุณมากๆที่ยังคิดถึงคุณพ่อคิดถึงผลงานคุณพ่อแล้วก็คิดถึงความสุขที่คุณพ่อความมันที่ คุณพ่อทำหนังแล้วก็มอบให้ประชาชนทุกคนครับ
โอเคนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุ
ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขออินเสิร์ตหน่อยนึงนะคะ
ขออนุญาตพี่สามท่านกล้องนี้นะคะ พี่กับกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แก้วแก้วครับ
ขอยืนหน้า
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
เดี๋ยวขอกล้องนี้นะคะ ขอกล้องนี้นะคะ โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขอกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ